ริญขึ้น แล้วก็เป็นเศรษฐีเบิดผู้คน แต่ แต่ถ้าผู้ใดยกกล้องดูมือนี้นี่ให้เบิดหนี้ให้พ่ออยู่พ่อกินเด้อ เออสัตว์ผู้ใดนั่งอธิษฐานจิตนำกันก็ให้เป็นเศรษฐีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ เอาเอาจังซั่นล่ะสันรวยแล้วก็ดีเบิดสันทุกข์แล้วจังบ่ดีจังแนว เอาให้หลวงปู่เพิ่นบอกจักหน่อยนะ นั่งขนาด
อันเว้าเรื่องหยังละบาด อันอันใดก็ที่ดีหมดนั่นล่ะอัน เกิดไม่ดีแล้วก็พบพุทธศาสนาปรารถนาเอา อยากได้หยังก็ปรารถนาเอา อยากได้คำก็ปรารถนาเอาอยากได้เงินก็ปรารถนาเอา ขี้ข้านเกิดเป็นมนุษย์ก็ไปสวรรค์ก็ปรารถนาเอา อยากเกิดในพรหมโลกก็ปรารถนาเอา อยากบำเพ็ญเป็นโพธิสัตว์ก็ปรารถนาเอาทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากความปรารถนาแล้วก็บ่มี ขันถึงขันพระนิพพานแล้วก็นิพพานังปรมังสุขขังบ่ละ พระนิพพานนั่นสุขยอดเยี่ยม อาจนะรูปเสียงกลิ่นรสเป็นพระนิพพานเมื่อ ตาหูจมูกลิ้นก็เป็นพระนิพพานเมื่อ ให้พากันไปเข้าสู่พระนิพพานเมื่อ จังสิบ่ได้เกิดอีกว่าได้ เอาเท่านั้นเนี่ยคอยสั่งสมไปทีละเล็กละน้อย คล้ายๆกับว่าเขาอ่อนตักน้ำใส่ตุ่ม ตัก ปัจจโยโหตุสาธุ
ก็ขอให้ ญาติโยมผู้เพิ่นมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาได้มาร่วมบุญมื้อนี้ก็ขอให้ จงเจริญคือกันครับเพิ่นสร้างนี่ล่ะให้เจริญ แล้ว